กล้วย อุดมไปด้วยวิตามินและโปรตีนจำนวนมาก นอกจากคนเราจะกินและมีประโยชน์แล้วครับ พืชก็กินได้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยจากกล้วยสุก ถ้าใครมีเป็นกล้วยเสียหรือว่ากล้วยเน่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีเพียงกล้วยสุกแบบนี้ครับ ซึ่งเราอาจจะกินไม่หมดนะครับ แต่เรานำไปทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้ ปุ๋ยชะเลิศอย่างกล้วยสุกแบบนี้มีวิตามินโปรตีนจำนวนมากจำเป็นสำหรับต้นพืชนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้กล้วยแบบนี้นะครับนำไปทำปุ๋ยชะเลิศบำรุงต้นพืชกันเลยครับ กล้วยใบไหนที่ใกล้จะเสียแล้วนะครับ เรากินไม่ได้ เราก็นำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชกันเลยครับ ในแต่ละครั้งถ้าเราจะนำกล้วยมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืช เรามีแค่ไหนนะครับ เราก็ใช้แค่นั้นนะครับ นี่ครับ กล้วยแบบนี้ใกล้เสียแล้วครับ แต่เราอย่าไปทิ้งนะครับ เรานำมาทำปุ๋ยชะเลิศบำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับ เราจะขยำทั้งเปลือกแบบนี้เลยครับ เราเพิ่มวิตามินให้กับปุ๋ยชะเลิศของเราอีกหนึ่งอย่างครับ คือเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามินจำนวนมากแบบนี้เลยครับ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ฝาครับ ใส่ลงไปรวมกับกล้วยสุกกันเลยครับ แล้วเราขยำ ให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับ ระหว่างกล้วยสุกและเครื่องดื่มชูกำลังเข้ากันดีก่อนครับ เสร็จแล้วเราใช้ร่วมกับน้ำเปล่าประมาณสิบลิตรกันเลยครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที และนี่คือปุ๋ยชั้นเลิศนำไปบำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดเราใช้แล้วต้นพืชจะงามติดดอกออกผลไวใบเขียวขั้วเหนียวเลยครับเพราะว่ามีวิตามินและโปรตีนจำนวนมากนั่นเองครับ ถ้าอยากเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพืชเราควรใช้ปุ๋ยชั้นเลิศอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับใช้ลดลาดต้นพืชตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด และใช้ทุกๆเจ็ดวันนะครับต้นพืชจะงามติดดอกออกผลได้แบบนี้เลยครับ ต้นพืชทรุดโทรมอย่างต้นพริกแบบนี้นะครับและไม่ค่อยติดดอกและออกผลเลยใช้ปุ๋ยชะเลิศนะครับลดลาดอยู่เป็นประจำเลยครับ ต้นพืชจะกลับมางามและติดดอกออกผลได้และคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ การเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพืชถ้าอยากให้ต้นพืชติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้นะครับลองใช้ปุ๋ยชะเลิศอย่างที่ผมทำให้ดูคือส่วนผสมของน้ำเปล่าจำนวนสิบลิตรนะครับส่วนผสมของเครื่องดื่มชูกำลังรวมทั้งกล้วยสุกนะครับนำมาบำรุงต้นพืชต้นพืชจะติดดอกและออกผลเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากสูตรปุ๋ยชะเลิศอย่างกล้วยสุกนำมาบำรุงต้นพืชกันนะครับ สำหรับปุ๋ยชะเลิศสูตรนี้นะครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองเลยครับถึงแม้ว่าต้นพืชที่เพิ่งปลูกลงดินใหม่ๆแบบนี้นะครับก็ใช้ได้ครับลดลาดไปเลยครับอีกไม่นานต้นพืชจะงามติดดอกออกผลให้เราเห็นเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับจากกล้วยสุกนำมาบำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับลองนำไปใช้กันดูได้ต้นพืชจะติดดอกออกผลได้แบบนี้เลยครับ